ครับ สวัสดีครับ ผมก็วันนี้ผมจะมาเล่น cover นะครับชื่อเพลงว่า เจ็บจุงเบยนะครับ จากศิลปินคาวบอยนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนสถานที่ในการถ่ายทำนะครับ มาเป็นร้านขายของชำนะครับ ร้านหนึ่งนะครับ ในตัวเมืองนะครับ ก็ขออาศัยสถานที่นะครับของบุคคลคนนี้นะครับ ซึ่งไม่ทราบชื่ออะไรนะครับ หน้าตาอย่างนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ลองฟังกันดู นะครับ ตื่นขึ้นมา แค่ขี้ตา ล้างหน้าแปรงฟัน เธอก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้ามึนๆพบเธอ เมื่อวานเสื้อผ้าไทยกายวินมอไซค์เธอมากลับใครต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเรา เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็ เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย โซโล่ บนไปทุกสารทำยังไงให้เขาเลิกกันแต่คงไม่มีวันไม่มีทางเธอหันมาแล ก็หน้าตา ฉันห่วยแถมไม่รวยดวงสวยทั้งปี สัญญากรรมที่ไหน ดี ที่ยันเฮียหรือว่าเกาหลี เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็ เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่ อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็ เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย อันนี้จบแล้วใช่ไหมเนี่ย จบแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ